สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Baifarm นะคะ เห็นฟาร์มทำหัวสูงๆแบบวันนี้นะคะ ก็อย่าคิดว่าฟาร์มพาไปแต่งหน้าเป็นเอเลี่ยน Predator วันนี้จะพาไปแต่งเป็นร็อกเกอร์ค่ะ ผมเราก็จะมาแบบทำนองนี้นะคะ ไว้ใส่หัว เนื่องจากว่าเป็นสาวหน้ากลมนะคะ ฟาร์มก็เลยเลือกที่จะทำผมแบบเป็นร็อกเกอร์ให้มันมีความเป็นแบบพังๆนิดนึง แต่ว่าก็เลือกทรงที่ว่าจะทำให้หน้าแบบดูยาวขึ้นเนาะ เพราะว่าถ้าแบบทรงที่ทำเป็นหัวฟูๆมันก็จะแบบ ยังไงก็ไม่รู้อะสำหรับหลายๆคนที่ติดตาม channel ของ Baifarm มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะพบว่าฟาร์มเนี่ยจะต้องค่อนข้างแต่งหน้าแนวๆแบบพวกแบบแบ๊วๆอะไรอย่างนี้ก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ต่อให้เรามาเป็นชาวร็อก เราก็จะยังมีความแบ๊วอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฟาร์มก็เลยจะพาไปแต่งหน้าเป็นแบบร็อกแบบชมพูชมพูแปรดๆนะคะ จะเป็นยังไงนั้นแต่งยากหรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะเรามาลงรองพื้นค่ะด้วย L'Oreal Infallible Stay Fresh นะคะ เสร็จแล้วนะคะมากลบรอยสิวด้วย Revlon Photo Ready นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น stick นะคะ คอนซีลเลอร์ จากนั้นนะคะก็ทำการล็อกรองพื้นด้วยแป้งของ Rimmel Stay Matte นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาเริ่มแต่งตากันค่ะ แต่งตาวันนี้นะคะฟาร์มใช้ NYX Eyeshadow Base นะคะ ทาไปทั่วเปลือกตาเลยค่ะ แล้วก็ไปใต้ตาล่างด้วยนะคะ จากนั้นนะคะฟาร์มใช้ palette แต่งตาที่ฟาร์มได้มาจากแอป AliExpress นะคะ ตัวนี้นะคะจะทำมาเป็นแบบตลับใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็สีที่ได้มาเนี่ย จะได้มาแบบ3 palette ใหญ่ๆด้วยกัน นี่ อลังการมาก ราคานี่คือแบบไม่ถึง500 บาทอะโอเคค่ะ อย่าเพิ่งตื่นเต้นไป เราจะกลับมาแต่งหน้ากันโหมดร็อกต่อนะคะ เนื่องจากวันนี้ฟางจะแต่งโทนแบบชมพูพังๆ pink ๆ แล้วก็มีความร็อกๆอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ สีที่ฟาร์มเลือกใช้จะเป็นสีชมพูแบบแหลมๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีอายแชโดว์ที่เป็นสีโทนนี้ก็ไปหาใช้พวกแบบตัว blush on ปัดแก้มก็ได้นะคะ การทาให้สีติดชัดๆเนี่ย ใช้นิ้วไปเลยค่ะ อันนี้ทาทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็เติมแบบว่าทำเหมือนว่ามันมีหางเติมแบบวิงหางแหลมๆขึ้นมาได้เลยค่ะ ส่วนบริเวณขอบนะคะ ใช้พู่กันนะคะ เบลนให้ขอบฟุ้งค่ะ ขอย้ำนะคะว่าเรามาแต่งหน้าเป็นชาวร็อคค่ะ เราไม่ได้มาเป็นนกแก้วนะคะ แต่คือยังไม่เสร็จ จากนั้นนะคะใช้พู่กันที่เป็นหัวเล็กๆอะค่ะ เขียนใต้ตา อันเนี้ยทาให้แบบว่าล้นลงมาเยอะๆได้เลยนะคะ เพราะว่าสีชมพูไม่ใช่สีหลักจริงๆนะคะ เราต้องการให้แบบตาดูมีความฟูแล้วก็ความฟุ้งค่ะ เพราะฉะนั้นทาแบบเลยขอบตามาได้เลย แล้วก็ใช้พู่กันที่หัวโตขึ้นนะคะ เบลนให้ขอบฟุ้งค่ะ แล้วก็ไปทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเริ่มทำการคัดเบ้าค่ะ ฟาร์มใช้ อายแชโดว์ของ Tarte นะคะ Tarte Pro รุ่นนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีน้ำตาลเข้มตัวอื่นที่ไม่ใช่ Tarte ก็ใช้ได้นะคะ วิธีการใช้พู่กันหัวเล็กนะคะ แต้มสีน้ำตาลแล้วก็ ทาตรงขอบเนี้ยค่ะ แค่ตรงขอบก่อนนะคะ มุมที่แบบช่วงที่มันเป็นสามเหลี่ยมเนี้ยค่ะ กดที่มุมแล้วก็สะกิด มันก็จะเกิดมุมเฉียงๆเข้ามาอย่างนี้นะคะ จากนั้นใช้แปรงที่ใหญ่ขึ้นเบนให้ฟุ้งค่ะ แต่ที่ย้ำก็คืออย่าไปทับสีชมพูที่เราทาไว้ก่อนหน้านี้ซะหมดนะคะ ให้เหลือเขาโครงสีชมพูบ้างแต่แบบว่าค่อยๆไล่ๆสีกันไปเนาะ ใจเย็นนิดนึงนะคะ เรื่องการแต่งหน้าแล้วคือเราจะพบว่าสิ่งที่เราได้มันคุ้มค่าค่ะ จากนั้นก็ใช้พู่กันที่เป็นหัวเล็กๆนะคะ ป้ายตาล่าง อันนี้ทาให้ชิดเส้นขนตานะคะ ตรงขอบตานี้เลยค่ะ นี่นะคะ โอเค พักไว้แค่นี้ก่อนไปทำอีกข้างค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำให้ตาดูมีความร็อกแล้วก็ลึกเข้าไปอีกนะคะ โดยการใช้อายแชโดว์สีดำค่ะ ตรงนี้นะคะ จิกที่มุมตาตรงนี้ค่ะ แล้วก็คือยกหางให้สูงขึ้นนิดนึง แล้วก็จิกขึ้นแล้วก็ตวัด แล้วก็สร้างมุมนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้พู่กันที่มันหัวโตขึ้นเบลนค่ะ เศษที่เหลือ ปาดมาด้านหน้านะคะ ไล่จากด้านท้ายปาดมาด้านหน้า ไล่มา ไล่มา ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นสีดำ สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ชมพูเข้ม ชมพูจางลงมานะคะ สีมันก็คือจะค่อยๆ slope แบบนี้ แล้วก็อย่างที่บอกทุกครั้งนะคะว่าอย่าละเลยตาล่าง เพราะว่ามันจะไม่ balance กันค่ะ ตาล่างก็จิกมุมตานะคะ วาดให้มันแบบรับกับหางวิงก็ตีขึ้นสูงอย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ วันนี้ฟาร์มจะเขียนคิ้วด้วยพู่กันเหมือนเดิมนะคะ โดยใช้ palette concealer ตัวนี้ แล้วก็จะเลือกเป็นสีน้ำตาลแดง ตัวนี้คิ้วที่เราเขียนในวันนี้นะคะ จะ ค่อนข้างเฉียงขึ้นนิดนึง แล้วก็ไม่หนาเกินไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยตาเรามาเต็มแล้ว พอถึงช่วงหัวคิ้วก็ใช้พวกเศษๆที่เหลือนะคะในการเขียน ก็จะทำให้คิ้วเราดูไม่โป๊ะแล้วก็หล่อเกินไปค่ะ ก็ความบางและรูปทรงฟาร์มก็จะเอาประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงหางจะให้สีมันเข้มขึ้นมานิดนึง จะได้ดูมีมิตินะคะ ฟาร์มใช้สีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ ไล่แค่ช่วงหางนะคะ นี่ก็คือคิ้วที่ได้ค่ะ เราไปทำอีกข้างนึงค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใช้ตัวนี้เพื่อดัดขนตาค่ะ เวลาดัดนะคะสำหรับการที่เราจะติดขนตาอนุญาตให้ดัดแบบหักไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขนตามันก็จะยันยันกันเองค่ะ มันจะได้แบบกลมกลืนกันแล้วก็เสมอกันนะคะ พอเสร็จในขั้นตอนนี้แล้วเราก็มาติดขนตาค่ะ ขนตาที่ฟาร์มเลือกใช้เป็นของไต้หวันนะคะ แต่ว่าจำเบอร์ไม่ได้ แต่ลักษณะพิเศษของขนตาที่ฟาร์มเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นแฉกๆนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างหนาค่ะ นี่ติดขนตาเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มการกำจัดโครงหน้าเรานะคะ ในส่วนของลิปสติกนะคะ วันนี้ฟาร์มใช้ของ Wet n Wild เบอร์ E966 นะคะ สีตัวนี้คือแบบโว้ชมพูบานเย็นชมพูแป่นแหลนชมพูแบบชมพูที่สุดในโลก ทาไปทั่วริมฝีปากได้เลยนะคะ ทาไปได้ค่ะ ไม่ต้องแคร์สื่อไม่ต้องสนใจว่าสีที่ออกมานั้นมันจะดูภูทรแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าสู่โหมดหมอรำมากเลย มีความคล้ายอ่ะ จากนั้นนะคะเรามาเพิ่มความร็อคค่ะด้วย Wet n Wild เบอร์ 915B นะคะ สีจะเป็นแบบม่วงๆดำๆอย่างนี้นะคะ ใช้สีนี้นะคะ ทาบริเวณด้านในปากค่ะ มันก็จะมีความม่วงๆชมพูชมพูแล้วนะคะ จากนั้นใช้พู่กันนะคะ เกลี่ยเกลี่ยสีออกมาค่ะ ถ้าหากว่าใครมีลิปสติกสีที่แบบน้ำตาลเข้มมากๆก็ใช้ได้นะคะ แต่นี้ฟาร์มไม่มี เพราะฉะนั้นฟาร์มจะใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ ทาขอบด้านในปากค่ะ สีมันก็จะแบบมีความชมพูม่วงช้ำเลือดช้ำหนองบ่อยๆ เราใกล้ถึงความจริงแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาทำการปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มวันนี้นะคะ ฟาร์มจะเริ่มด้วยสีชมพูแบบชมพูตัวนี้ค่ะ เป็นแหลนจริงจังมาก ปัดแก้มในลักษณะที่แบบตัดนะคะ ใต้เขาเรียกว่าอะไรอะใต้จุดไฮไลท์เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงช่วงตัดหูเนี่ยค่ะ ปัดมาช่วงนี้ เราต้องการปัดแก้มให้แบบมีลุคเท่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบปัดแนวๆแบบสายพวกนางแบบนะคะ ไม่ใช่แบบมุ้งมิ้งเจ้าสาวเจ้าสาวเนี่ยค่ะ พอปัดอย่างเงี้ยหน้ามันจะดูมีกรอบมีเหลี่ยมขึ้นมานะคะ ปัดเข้มได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาสีเข้มทับ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไปทำอีกข้างด้วยค่ะ ต่อไปใช้แป้งนิกสีเข้มนะคะ ปัดทำเป็นไฮไลท์นะคะ แต่แบบเป็นไฮไลท์แบบ ปัดเหมือนเป็น contour นะคะ แต่แบบเป็น contour ที่ค่อนข้างจริงจังอะค่ะ ปัดก็คือให้หน้าบุบไปเลยอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นให้ความฟูค่ะ จากนั้น ตัดด้วยอายแชโดว์ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ปาดมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวแบบว่าหน้าจะดูดำดูไหม้นะคะ เพราะว่านี่มันคือธีมที่แบบเราแต่งเนาะ เกลี่ยให้ได้รูปได้สีที่มันดูดีด้วยนะ หน้าก็จะมีความตอบขึ้นมาทันทีเลยอ้อ เอาละค่ะ มาถึงขั้นตอนในการ contour หน้านะคะ ฟาร์มใช้แป้งสีเข้มของ Sephora นะคะ เบอร์ 34 Caramel Toffee นะคะ สีมันก็จะเป็นประมาณนี้ ทำการ shading ให้ทั่วกรอบหน้าเลยค่ะ สามารถแบบเฉดเข้มๆก็ได้นะคะ เพราะว่ามันคือแฟชั่น แต่ก็ยังต้องเฉดในแบบว่าในฐานะความเป็นมนุษย์อยู่นะ ต้องแบบว่าวันนี้เราไม่ได้ไปฮาโลวีนนะคะ เก็บเองค่ะ อ่ะ อันนี้เนี่ยก็คือใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไป light ดั้งนะคะ ฟาร์มใช้สีเดิมนะคะ ใช้ตัว ของ Naked นะคะ ตัวนี้ light ดั้งให้แบบว่าให้ดู มีดั้งมากขึ้น แล้วก็ดูมีความนัวนัวมากขึ้นนะคะ ต่อไปขั้นตอนสำคัญเลยนะคะสำหรับสาวหน้ากลมๆอย่างเรา ไม่ใช่เราสิฉันคนเดียว โอเคค่ะสำหรับสาวหน้ากลมนะคะ เราก็จะมาทำหน้าให้แบบว่ารับกับผมสูงๆของเราที่เราพยายามที่จะทำให้เราหน้าเรียวขึ้นนะคะ ฟาร์มใช้อายแชโดว์สีเข้มนะคะของ Beauty Cottage ค่ะ เบอร์ 02 ค่ะ วิธีการก็คือใช้แปรงหัวตัดอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทาไปตรงบริเวณเหม่งๆของเราเลยค่ะ ถ้าไม่มีของยี่ห้อนี้ก็ใช้ยี่ห้ออื่นนะคะ เก็บเหม่งจนกว่าหน้าจะมนค่ะ เห็นไหมคะ เห็นความต่างไหมคะ นี่คือ ความอุตสาหะและพยายามค่ะ หน้ามันก็จะแบบดูมีเค้ามีโครงมากขึ้นถ้าเราเติมตรงส่วนนี้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าอย่าทำให้แบบว่าเห็นขอบชัดเจนนะคะ จะดูไม่ธรรมชาติ เราก็จะต้องเบนเบนเบอร์เบอร์อะไรอย่างนี้โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปทำอีกข้างนึงค่ะ ก็เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ เรามาตบท้ายด้วยกันทาของ ODBO นะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่ช่วยให้หน้าวิ้งนะคะ จะใช้นิ้วหรือใช้แป้งก็ได้ค่ะ ของฟาร์มขอใช้แป้งใหญ่เนาะ ปาดตรงนี้ คือฟาร์มจะเป็นคนที่แบบหน้ากลมแล้วก็หน้าแบนไง เพราะฉะนั้นไฮไลท์ที่ฟาร์มจะใช้อะฟาร์มจะใช้ช่วงเนี้ย เพราะว่าให้ต้องการให้หน้ามันพุ่งไง การที่ฟาร์มหน้ากลมหน้าแบนแล้วฟาร์มไป shading ตรงนี้เหมือนคนอื่นๆ คือมันทำไม่ได้ มันคือแต่ละคนนั้นโครงหน้าไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ โอ้ เกือบลืมค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายเรามาเติมความเป็นร็อกเกอร์ของเราด้วยการใส่ดาวบนหน้าค่ะ ฟาร์มใช้ของเจล liquid liner นะคะของมาจาริก้าตัวนี้ค่ะ ใช้อย่างง่ายมาก แล้วคือฟาร์มจะบอกว่าฟาร์มใช้มันนานมาก เพราะว่า เวลามันแห้งนะคะฟาร์มแค่กดตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยค่ะ หมึกมันก็จะออกมาแล้ว แล้วคือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบถนอมหมึกได้ดีมาก แล้วคือฟาร์มใช้มันนานมากอะ วาดเป็นรูปดาวนะคะ ตรงใกล้ๆหางตาเนี่ย เราจะเอาดาวที่แบบใหญ่ที่สุดนะคะ จากนั้นก็ทำดาวที่มันแบบเล็กลงเข้ามาค่ะ และสุดท้ายนะคะ แต้มเป็นจุดกลมๆค่ะ เพื่อความแบ๊วมากขึ้นนะคะ เราก็จะเติมหางค่ะ มีความเป็นร็อกเกอร์สายมุ้งมิ้งมาก และนี่ก็คือ finish look ของการเป็นร็อกเกอร์สายแบ๊วนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะลุคนี้ค่ะ คือบางครั้งเนี่ยเราจะจดจำภาพของการเป็นร็อกเกอร์ก็คือร็อกเกอร์หรือพวกพิงแพงพังอะไรอย่างเงี้ย ด้วยการที่แบบว่าเราจะต้องแบบดำทั้งหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้นะคะฟาร์มก็จะมานำเสนอในมุมที่ว่าเราก็เป็นผู้หญิง เราก็อยากจะหวาน เราก็อยากจะพัง แล้วเราก็อยากจะร็อกอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นการรวมทุกอย่างของผู้หญิงเรื่องเยอะนั่นเอง การแต่งหน้าแบบนี้นะคะ ใครว่าใช้ไม่บ่อยคะ ใครที่มีความชอบหรืออาจจะแบบไปปาร์ตี้ ไปคอนเสิร์ต ไปแบบไปกรี๊ดดาราเกาหลีอะไรก็ตามที่เขาจะเป็นแนวร็อกอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถแต่งได้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองไปทำดูได้ค่ะ และก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อรับข่าวสารแล้วก็ข้อมูลดีๆจาก Baifarm ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย